ทำไมต้องเอาไม้ปิดไว้เพราะว่า
น้ำพุร้อน ไม่ให้มัน
ไม่ใช่แล้วนี่อะไร
พุ่งขึ้นฟ้าไง น้ำพุร้อนธรรมชาติอำเภอเวียงป่าเป้าความร้อน98องศาไข่ไก่5นาทีไข่นก3นาที ไข่นกกระทาใช่หรอนู่นนู่นหมาอยู่นู่นนะ นี่ เห็นไหมทุกคน น้ำพุร้อนมีสองฝั่งนะ นี่มันก็มีฝั่งนู้นอีกเห็นปะนี่นี่ อันนี้เราจะมาต้มไข่เลยมาอยู่ฝั่งนี้ โอเค
ครับเดี๋ยวมาใส่ถุงเอาซอสนี่นะ
20
ไปวางไว้15 นาทีนะครับ
20กับ20ใช่ไหม
ครับ
โอเคเอาไป2อัน
ไม้นั่นนะเดี๋ยวตะกร้าคืนด้วย15 นาทีวางไว้เลย
ครับ เธอสั่งอะไรไป เท่าไหร่ครับ
30 บาทค่ะ รับอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
30 เธอเอาอย่างอื่นด้วยไหม ไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไป เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา แช่ไว้เลย อันนี้บ่อใหญ่ทุกคนโหเห็นมันพุ่งขึ้นฟ้าปะ อ๋อปลายบางปะ เมื่อกี้มันพุ่งหลังมาดูดิ สวยมากโอ้โห โอ้โห แช่น้ำร้อนกัน แช่น้ำร้อนกัน
เปล่าวะ
ได้
ไว้หลังรถมันจะได้เปล่าวะ
ไว้หลังรถอะได้ แช่
อ้าว
เดี๋ยวจะซื้อดอกอันนี้มาละ50 บาท นั่นแหละเอามา2 กรัม กรัมละ50 บาท ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับซื้อเอาไปใส่แจกันเนี่ยดอกมันจะค่อยๆเข้าขาวเรื่อยๆขาวเรื่อยๆน้ำพุร้อน เวียงป่าเป้า ลุงจะนั่งขายอยู่ตรงนี้ ชัวร์เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูเนี่ยเห็นปะ ดอกมันจะขาวๆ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 เห็นไหมมันจะค่อยๆขาว โอเค เดี๋ยวรอไข่สุก แล้วก็จะขึ้นรถ ไปผาฮีกันต่อ แช่น้ำร้อน ถามจุดชมวิวปฏิบัติการดอยช้างมูบ พระอาทิตย์มันส่องเราอ่ะมันเลยถ่ายไม่ค่อยติด แต่ทางมันสวยดีนะ
เดินมึนหัวทำไม
<laughs> ทำทางแบบ วกไปวกมา
ไม่ทีแรกมันเป็นค่ายอะไรไม่ใช่หรอ
เป็นไอ้นี่ฐานปฏิบัติการแบบคอยตระเวนชายแดนอะไรเงี้ย เนี่ย กาแฟจุดชมวิวดอยช้างมูบ หลุมหลบภัย หลุมเอาไว้แบบตุ้ม <laughs> วิวสวย แนวเขตชายแดนไทยเมียนมา และทุกคนพูดพร้อมกันว่า วิวสันเอาไม่ใช่อันนั้นโกเวนโก วิวสวย หมอกจางๆและควัน ทุกคนเห็นปะ เห็นธงพม่าปะ เมียนมาธงเมียนมาอยู่ตรงนู้น แต่เดี๋ยวเราต้องขับผ่านไปอยู่ดีนะขับไปตรงนี้ มีคนกางเต็นท์กันด้วยอ่ะ ส่วนอันนี้ก็ ของเรา มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ ธงไทยสว่างสวัย เป็นไงได้ไหม อ้าวถ่ายเสร็จยังอ่ะ วิวสวยโอ้ยจะไกลแล้ว ตรงกันเลยมีนี่ทางเดินลงไปถ่ายตรง นี้ด้วยแล้วก็เดินบันไดขึ้น นี่ สวย โอ้โห ระวัง ปิวนะ โอเค อ๋อที่เป็นลูกช้างอ่ะคือตรงสวนลูกชาติตรงที่เขา ขายของกันเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็สมมติถ้าเกิดเรามาจากทางลอยตุงใช่ป่ะก็คือจะอยู่ด้านหลังเราตรงที่เราขี่มาสวนลูกชาติแต่ที่เสียค่าเข้าก็จะอยู่ขวามือข้างหน้า อ๋อโอเคเราเลยมาแล้วไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักที่ผาฮี้แทนนะครับ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสครั้งหน้าถ้าเกิดได้มาก็คงจะได้ลงไปไหว้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ไปเจอกันที่ห้องพักครับ ผาฮี้ Mountain View น่าจะตรงนี้เนี่ยที่ผมเห็นนิดๆเนี่ยน่าจะใช่นะ สวย เฮ้ยคืออะไรอ่ะเห็นปะนี่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ สวยอ่ะ อันนี้ชิงช้าโอ้ชิงช้าเอาไว้ช่วงเทศกาลเขานะ เข้ามาก็จะมีอุ้ย เม็ดฟูให้2อัน อ่าง มีกระจกเออว่ะมีเทียนให้ด้วย แล้วก็ จะ อ่างอาบน้ำมีอ่างจากุซี่ให้แล้วก็วิวแบบนี้
ฮะ
ข้างในก็จะมีที่นั่งสองนะครับ แล้วก็มีชุด มีกาน้ำ มีน้ำให้ มีเตียงยกศูนย์ มีแอร์ถังขยะให้ครับ อันนี้ มีโต๊ะ มีร่มให้ ห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำเป็นแบบเลื่อน อ๋อ คือทำน้ำอุ่น มีชักโครกให้นะ แบบนี้ ราคา 4,500 เสริมคนละ 800 มี อันนี้คือสภาพเตียงเสริม แล้วก็เพิ่มชุดมาให้ เพิ่มน้ำให้ สวยงาม ได้ปะ ไม่อยากถอดเสื้อไง ตีฟองเรียบร้อย เดี๋ยวจะเล่นน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวนะครับ โอเค วิวยังสวย
พี่เบลยืนไม่ได้หนูไม่เอาหนูไม่ชอบ
จุดเทียนเล่นน้ำกัน ไป มีเทียนให้ด้วยนะ มี1 2 3 4 5 6 เอาไปแล้วอันหนึ่ง6บรรยากาศอันหนาวเย็น
내리는 햇살 아래서 네 손을 잡고 싶은 걸. You make me hot every day I go fly. 내게로 데리러 가. 바람이 실려오는 건 자꾸만 보고 싶은 걸. You make me hot every day I go fly. 내게로 데리러 가. No matter what you say. 바람
บรรยากาศหนาวๆกับขวดเขียว1ขวด ที่เหลือมาจากม่อนแจ่ม ลองทะเลดาวคือตอนเช้ามองดูเหมือนไม่มีบ้านคนนะ แบบมองด้วยตาเปล่านี่คือระยิบระยับเลยอะ เห็นปะเปิดแสงไฟเยอะๆนะเห็นไหม สวย แสงพระอาทิตย์ ทะเลหมอก อุ้ยสวยมาก
Took the highs with the lows, I Now I'm living my life and I'm doing just fine.
หมู่บ้านนะก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ที่พักของเราจะขับเลาะมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้สะพานไม้ไผ่ กับวิวที่สวยงาม คืออากาศประมาณ 13 องศานะ แต่ที่มันหนาวมันเย็นเพราะว่า มันมีลมตลอดเวลาเลยนะทุกคนเห็นปะ เห็นใบไม้เห็น ใบกล้วยปะ คือมันแบบมีลมตลอดเวลาเลยอะ ดูหมอก ที่พักคือ ผาฮี้ Mountain View and Cafe นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ทุกคนมันไหลเข้ามาเว้ย ไหลเข้ามาตรงนี้ละ ผมจะ ลงเล่นน้ำ อากาศเช้าๆแบบนี้ไปเลย เอ้ยถ่ายเอาไว้น้ำเย็น น้ำร้อนไม่ทำงานทุกคน กับวิวแบบนี้ เห็นปะพระอาทิตย์แทงแล้ว โคตรเย็นเลย โอเคครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เดี๋ยวต้องขับรถกลับอีก โอเค บ๊ายบาย พอสายๆทุกคน ตอนเริ่มจะกลับ หมอกเริ่มฟุ้งเข้ามา สวยงามมาก ขณะนี้เวลา 8:44 น.หมอกเริ่มเข้ามาแล้ว แต่เราก็จะต้องกลับแล้ว เพราะเดี๋ยวต้องเดินทางไกล กลับราชบุรีนะครับ สวยมาก ไป ก็ ไม่รู้จะได้แวะอะไรไหม ก็อาจจะปิดคลิปที่นี่เลย ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับช่องเอาดีๆไปไหนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นี่นะครับทุกคน ราคา 2,500 ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นวิวเหมือนกัน แต่แค่ คือแค่จะไม่มี afternoon tea แล้วก็หมูกระทะนะครับ แต่ก็จะมีอาหารเช้าให้อยู่ดี อ๋อ แล้วก็จะไม่มีอ่างกากุชิ อ่างน้ำ อ่างอาบน้ำด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวเช้ากันครับ ข้างบนก็จะมีร้านกาแฟ มีเครื่องดื่มขาย มีขนมปัง ก็จะเห็นวิวแบบนี้ สุดยอด โอ้หมอกมันไหลไปตรงตัวหมู่บ้านละ สุดจริง หมอกฟุ้งสายๆเริ่มยิ่งขึ้นมาเรื่อยๆแต่พอมาเรื่อยๆมันจะมีเริ่มจางลง แต่ยังมีไอเย็นนะ ก็จะมีข้าวต้มนะครับ มีไข่กระทะ มีน้ำส้ม แล้วก็มีชุดชาไว้ให้ไปถ่ายรูป แล้วก็มีขนมปังด้วยนะ ได้กาแฟคนละแก้วด้วย กินอะไร บอกรักแค่ กับวิวแบบนี้
Took the highs with the lows, now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I.
ขึ้นมาดูกาแฟ สวยเวลาอยากใจ เวลาเขาเก็บทีละเม็ดนะทุกคน เขาไม่ได้แบบรูดหรือว่าหักเป็นกิ่งหรืออะไรเขาเด็ดทีละเม็ดเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะสุกไม่เท่ากันนะ เขาเลยต้องเด็ดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด ตรงนี้สวยกว่า เดี๋ยวไปถ่ายดูครับ ทุกคนเห็นปะเม็ดกาแฟ เป็นแบบนี้ เนี่ยเวลาเขาเก็บเนี่ยเห็นปะมันจะมีสีเขียวไหมแล้วเขาเก็บเขาก็จะเด็ดอย่างนี้ แบบนี้จะหวานเลยนะ กินแบบยังไม่เนี่ยจะหวาน กิน <laughs> เอาเดี๋ยวจะหาว่าทำไมเด็ดเขาเด็ดให้ผมชิมมาแล้วนะ <laughs> ก่อนที่จะเข้ามาหาที่พัก โอเคครับ ดูสวย เห็นไหมมันจะมีแบบแดงแบบแดงมากกับแดงอ่อนเห็นไหมแล้วก็เขียว โอเคครับ ทุกคนตรงนี้คือฐานปฏิบัติการของไทยนะ ค่ายไทย ดูดิสวยมาก ใส่เพลง อันนี้คือพระธาตุดอยช้างมูบนะครับ เดินขึ้นไปข้างบนกันนี่ อยู่บริเวณนี้ถ้าเกิดสมมุติเราขับมาจากดอยตุงใช่ไหมจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้ ส่วนลูกชาติก็อยู่ขวามือนะครับ เสียเงินเข้าไปส่วนผาฮี้เราก็ขับตรงขึ้นไปเลย โอเค เราจะเดิน ไม่ไกลมากนะ โอเค อากาศเย็นมาก อ๋อ เป็นหินแล้วเป็นรูปช้าง โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่เป็นอย่างนี้ เหมือนไหม อันนี้คือหางหรืองวง น่าจะงวง หู แล้วก็มีพระธาตุ อ๋อเข้าไปได้ โอเค ข้างๆมีแบบนี้ ของใหญ่มหาชัยมงคลตีครั้งที่1พุทธบูชาครั้งที่2ธรรมบูชาตีครั้งที่3สังฆบูชา เอาดอกไม้ใส่ ธูป เวลาขอเทียนนะขอเทียนคู่นะ ขอเทียนมาอีกเล่มหนึ่งจะได้คู่กัน สวยงามครับ
สาธุสาธุขอถวายพุทธบูชา
พอดีมาเข้าห้องน้ำนะทุกคน ก็เลยเห็นทางเข้าก็เลยถ่ายให้ดูนิดนึง อันนี้คือทางเข้ามาใช่ไหม ก็จะมีแบบ ดอกไม้ต่างๆนะทุกคน ต้นซากุระญี่ปุ่นพญาเสือโคร่งกุหลาบพันปีอะไรเงี้ย อันนี้คือราคา คนทั่วไป220นักเรียนนักบวชผู้สูงอายุพิการ110ชมทั้ง3แห่งนะแต่เกิดชมที่ใดชิ้นหนึ่งก็ ราคาตามนี้ โอเคครับ สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง เดี๋ยว เดินทางกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่
สี่
กวานพะเยา
สี่เจ็ดเบอร์เจ็ดหรอ
จะลงไปไหว้ พญานาคที่กลางน้ำนะครับอยู่ที่ท่าเรือกวานพะเยา
แล้วตรงไหนเป็นปั้นพญานาค
แดดดีมากทุกคน
แต่เห็นอยู่รับคุณหนึ่งลาย
เหมาเรือลำละ 1,000 บาท
ปั้นไม่เสร็จเกิดขึ้นตัวแล้วก็ต้องปั้นให้เสร็จ
อ๋อถ้าเกิดเราไม่เหมาก็ต้องช่วยกันหารนะ
เอาดอกไม้ไหมพระอาจารย์ อันนี้ดอกไม้ไปบูชาเพราะที่นู่นไม่มีขาย
ประมาณ4 แล้วก็เหมือนมีคนรออีกก็พอดี
และนี่เทียนมันเกิดเอากี่ชุดดีคะ
โอเคครับ ถึงแล้ว โอเค วัด ติโลการาม กวานพะเยา